อืม ไปพอดี ของคือสะละแงง เป็นสะละงังบ่
อ๋อมันนั่นแน่ ตอนนี้มันบีบมันนั่น
สะละแงงสะละงัง
พอดีบ่
อืม
เอากิน สบายดีละ
โอ้ลืม
เอ้ย
โอ้ลืมนะขอโทษก่อนอาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ขั่วซี้นหมูกินกับข้าวเจ้ามื้อนี้มามามา เอฟ ซี อืม
สบายดีสวัสดีพี่น้อง กินข้าวแดงเด้อพี่น้องเด้อ ผัดหมูใส่หมักตูดจ้ะ อร่อยว่าอยากสบายไปไหนกินข้าวไหลอยู่ในหมูน่ะหนาวอยู่เลย ถือเคียงไข่บุดๆอยู่ กินเบิดข้าวถ้วยหนึ่งพอละ
กินแล้วนอนพักผ่อน
พักกินหน่อยกับบักกินเหนียวเลย
อืม
มันแดดได้พี่น้อง แดดได้ก็ได้เที่ยว แกงขัว มีบ่ได้ขัวกินมามักขัวกิน ผัดผักกะเพราก็แซ่บอยู่ นะ
อืม
อยากกินหุงข้าวเจ้าแดง อยาก มันหอม เสียพันเขาเบิดพวกนี้ พวกโง่เนาะ เขามีน้ำหนักขึ้นอย่างในนาน่ะ มันเห็นเขาอยู่ หนักหนัก เดี๋ยวจะไปหาเต็มขั้นดาวนี่บ่ได้นะฮะ แล้วจะเบิ่งหามา มันหนัก เขาอยู่ขาวบ่นักแต่ว่ามันใหญ่งาม กินอ่อนดี แต่เขาอันนี้มันเป็นแก้วเขาแบบเขาญี่ปุ่นน่ะนะ มีปอๆแต่ว่าทางใหญ่กว่าเขาญี่ปุ่น มาเฮ้ยน้ำแข็ง
อืม กินข้าวเจ้าต้องเปลืองน้ำจังหน่อย
แขนเขา แซ่บเลยเนาะ
อืม
มันครัวเขาขอแซ่บเลย สุดท้ายแล้วมากกว่าว่าแซ่บเลยเนาะว่า <laughs> ไข่ไอพี่น้องไม่รู้อยากหัว ไข่ไอเจ็บคออยู่เลย ไปเหตุการณ์กันด้วยกูมันก็บ่อยากได้เลยนี่ว่ะ ไม่เหมือนมันเลย
นี่แหละเฮ็ดเวียกการพ่อแม่พี่น้อง
มึงเนี่ย องค์น้ำเขาแตง
เจ็บไข้ก็ยังได้ไป
น้ำแตงมึนๆอยู่พี่น้อง กินนั่นจะ
จำเป็นนะอยู่เมืองนอก
กินข้าวได้จะกินยา
บ่ไปก็บ่ได้ ขาดงานก็ขาดเงิน
คืนนี้ก็บ่ได้นอน คืนนี้ก็บ่ได้นอน นอนตั้งนั่ง นอนตั้งอัน เดซิบอยนะ นอนบ่ได้ไอ เจ็บคอเนี่ยคอแตก ไอได้ ไอบ่
ก็พอละ
พอจะได้ยังกินบ่แล้ว <laughs> ถามว่าพ่อฉันกินบ่แล้ว กินข้าวเด้อลูกหลานเลย ลูกข่อยนั่นอยู่ต่างประเทศ อีหลายนางกินข้าวนำแม่
เอาเบิ่งนะ เอาน้ำมัน
เนาะพอแล้ว
โอ้โห
พอแล้ว เผ็ด
อืม ฮ้อนได้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ผักปลูกใส่ถังบักพริกปลูกใส่ถังนี่เหี่ยวเบิด
โอ้เผ็ด ตักบักเผ็ดให้ได้บ่แม่นตักซี้นได้ <coughs> ตอนบักเผ็ด ทุกคอยบ่แบบบ่ค่อยถือกันหรอกพี่น้อง กินข้าวเฮือนก็กิน ผัวกับเมียกินน้ำจอกเดียวก็จะมีจังเทื่อ บ่ได้ถือกัน
กินบ่
เอาอีกบ่
อืม
ฮะ
พอละ
เอาอีกบ่เก่าเนี่ย
อืม
ชวนนะจี้ อ้าว พอ ตักมาเพื่อนเจ้าได้อ กลืนไปจากโลกไหนเนี่ยมันผืด <coughs> เจ็บคอเจ็บคอแห้ง
อืม บ่สบาย
กินแต่จะกินยา บุญนี้เมื่อยเฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยจะมาว่ากูสิเมื่อบ่กูสิเมื่อบ่ คือจุได
บ่สำบายแล้วมารถ
พอบักหนาวก็แตกบึนๆหนาวสั่นรดๆอยู่ หมู่ฮ้อนตัวเพิ่นหนาว หมู่ย่างหมู่ย่างปั๊บปั๊บปั๊บกับหมู่คือว่าบ่เมื่อยกูนี่คือว่าย่างถอยหลังว่ะ ว่าผู้เดียวหรอก หมู่ย่างปั๊บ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 ตัวย่างถอยหลังปั๊บปั๊บปั๊บ ย่างดึกปานใดก็บ่ขึ้น ว่ากูนี่เป็นแฮงปานนี้บ่วะ
ไปห้องเลือดเขาส่งมาบ้าน
แน่นอน ส่งมาไปขี้คร้านไปหาผัว ไปขึ้นมากัน เฮ้ย เดือนนี้เบี้ยวกูหลายว่ะ
<laughs>
เบียนมาพร้อมกันเบิด รถก็สี่คัน อยู่หลังเรือนนี่ ตรงสองสามพันหลอน
มีรถหลายคันก็เปลืองเงินพ่อแม่พี่น้อง
รถสามสี่คัน เข้ามาเพิ่มกัน คุยนั่งหน้างวดหน้าเขาก็ใจอันเดียวกันเป็นสี่คัน
อืม
เจ้าเองซื้อมาบอกเลย
อืมโอ้ยอิ่มพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง
เขาเสียให้เป็นงวดเดียวกัน ป้าตุก ยังละหาร้อยอันนี้ก็หาร้อยอันนี้ก็หาร้อยป้าสองพันไป
นักอินเสลังเลยพ่อแม่พี่น้อง รถหลายคันกับบุคืออยู่บ้านเฮาเลย
บ้านเฮาบ่ซื้อก็ได้เนาะ
บ่ได้สู้ขับไปหันไปนี่
บ่คันคันถือเจ็บถือตำกะ เจ้าสายจ่ายเงินเอง
อยู่บ้านหนึ่งมาเฮาก็บ่ได้สู้ไปหันไปนี่หลาย
โอ้ยก็ไปแล้วเนาะในเมือง
อยู่อเมริกาเนี่ยมันเหมือนเกือบคนเลยพ่อแม่พี่น้อง ลงเฮือนก็แม่นปรับสิรถไกลๆมันต้องขี่รถ เวลาเป็นเวลาโมงเป็นโมง
เออเขาเจ็บมือ
อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องขอบมุกขอบใจลูกหลานติดตามเด้อ เอฟ ซี
อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง
คลิปตัวหน้าให้อยู่ดีมีแฮงนำกัน
บ่บ่ค่อยสบายได้อบ่มีเรื่องเว้า
อืมอ่าโอเคบ๊ายบาย
<laughs> บายพี่น้อง